แต่ก่อนขับสามล้อค่ะ
ค่ะ
ขับสามล้อแล้วก็วันนั้นส่งพี่สาวเสร็จก็ไปเติมแก๊สตรงแยกเตาปูน ความประมาทของเราเองเราลืมเปิดไฟหน้ารถเลยนะ
ค่ะ
ขับออกมาพอดีรถเมล์สายหกมันแป๊บแวบออกมา แวบเดียวก็มาวชิระเลย วัยรุ่นมันตีกันก็มาแทงผิดคนนะคะ
แทงผิดคนได้ยังไงอะคะคุณแม่
ก็เขาไปซื้อของให้เรานี่แหละ จะกลับแล้ว เห็นเสียงเปี้ยป้าเปี้ยป้า หันไปทีโดนคุชชาร์กแทงเขานี่แหละ
คาดหวังในตัวของลูกชายเอาไว้ไหมคะ
โอ้โห จบวิศวะไฟฟ้าเข้างานการไฟฟ้าถึงจะเป็นเอกชน สตาร์ทเงินเดือนหมื่นห้าแม่จอยสบาย เดี๋ยวแม่จอยก็เดินได้แล้ว หนูฝึกให้ทุกวัน
อืม
อยู่ๆวันก็มาติดเราไปแกแล้ว ไม่ไหว จิตใจไม่ไหว
เรามีหน้าที่อะไรบ้างคะที่บ้าน ตื่นเช้ามาเราทำอะไรบ้าง
ก็ ตื่นเช้ามาก็ดูแลอาบน้ำเช็ดตัวแม่บางวันก็ไปเอากับข้าวที่วัดกลับมาให้แม่ค่ะ
อืม
กลับจากโรงเรียนก็พาแม่ไปขายของค่ะที่ตลาดกรุงนนท์ อู่แปดเก้าวัดน้อยค่ะ
อืม ขายอะไรบ้างอ่ะ
ขายเสื้อผ้ามือสองกระเป๋า หมวกรองเท้าของเล่นค่ะ
อืม แล้วของที่เอาไปขายนี่เอามาจากไหนอะคะ
เขาเขาบริจาคมาค่ะ
เก่งมากเลยน้องน่ารักด้วย <chuckles> เก่งกว่าลูกสาวอีกลูกสาวก็รุ่นราวคราวเดียวกันนี้ยังแบบนอนเล่นเกมอยู่บ้านอยู่เลย <chuckles>
ครอบครัวของน้องเนี่ยค่อนข้างลำบากนะคะ คุณแม่ก็มีอาการป่วยอยู่เนื่องจากประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์นะคะ ก็คือเดินไม่ได้ น้องณภัทรเนี่ยก็จะเป็นคนที่คอยดูแลทุกอย่างในบ้าน เหมือนกับเป็นตัวหลักของบ้านเลย ทั้งๆที่น้องก็เป็นเด็กชั้นป ห้า อายุนิดเดียวนะคะ แต่ความสามารถและความรับผิดชอบหน้าที่เนี่ยมันเยอะมาก
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิ มะยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ
รู้สึกดีขึ้นเยอะเลย
ค่ะ
เขากล้าแสดงออกและกล้าพูดมีอะไรก็ คุยกับเพื่อนๆได้ถามก็มีปฏิกิริยาในการโต้ตอบแล้วก็เล่นกับเพื่อนๆได้จะมีความสุขขึ้น
ถ้ามีโอกาสได้เรียนสูงๆ หนูอยากจะเป็นอะไร มีความหวังความฝันอะไรไหม
อยากเป็นพยาบาลค่ะ
อืม
จะได้กลับมารักษาแม่ หนูอยากจะบอกกับคุณแม่ว่าหนูจะไม่ทิ้งแม่ค่ะ หนูเหนื่อยแค่ไหนก็ต้องทนค่ะ
รักคุณแม่ไหมคะ
รักค่ะ
หนูจะดูแลเขาไปอีกนานแค่ไหน
หนูจะดูแลแม่ให้ ดีที่สุดค่ะ
ถ้าขอพรได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย หนูอยากจะขออะไรที่สุดในชีวิต
อยากให้แม่หายดีกลับมาเดินได้เหมือนเดิมค่ะ